สวัสดีค่ะ กลับมากับ Betty's Story Limited Series Volume 2 กัน เรามาถึงวันนี้ เฮ้ย เรามาถึงตอนนี้ เบสได้เล่ามาแล้ว 2 EP เกี่ยวกับชีวิตในการทำงานตั้งแต่เรียนจบมหาลัย และ EP นี้เบสจะมาพูดถึงว่าทุกวันนี้เบสกำลังทำอะไรอยู่บ้าง หลังจากที่เล่าว่าชีวิตได้ผ่านมรสุมความคฤโหดไม่ใช่ ได้ผ่านมรสุมความโหดร้ายในการทำงานอะไรมาบ้าง ทุกวันนี้ชีวิตในการทำงานได้เป็นยังไง ขอตอบว่าเหมือนเดิม ไม่ใช่ ก็ถือว่าดีขึ้น ตอนนี้ตั้งแต่เกิดโควิด วิกฤตโควิด 2-3 ปีที่ผ่านมา บริษัทก็มีปัญหาเนาะ คนเรายังต้องดูแลเขาเหมือนเดิม ช่วยเขาให้ได้มากที่สุด แต่เราไม่ได้มีเงินเข้ามาเลย เบสอะที่ดูบริษัทตัวเองอยู่1บริษัท เบสได้เริ่มทำแบรนด์ของตัวเองที่ชื่อว่า Pride มาได้ 3 ปี เพราะรู้สึกว่าถ้าให้เบสทำเฉพาะการตลาด หรือว่าดูแลภาพลักษณ์ของแบรนด์อย่างเดียว แล้วมันไม่ได้ตอบโจทย์ในความชอบของตัวเองได้ขนาดนั้น ก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมีแบรนด์ของตัวเอง เพื่อที่ว่าเวลาที่เราจะจับนักมวยแต่งตัว หรือเวลาที่เราจะทำอะไรเนี่ย มันยังได้ใส่ความชอบของเราไปในนั้น โดยมองเห็นถึงปัญหาของแบรนด์อุปกรณ์มวยไทยที่มีในตลาดว่ามันดูไม่พรีเมียม มันยังสามารถพัฒนาได้อีก สามารถใส่รายละเอียด ความพิถีพิถันในการเย็บหรือการผลิตสิ่งของหนึ่งชิ้นขึ้นมาเนี่ยได้มากกว่านั้น ปีแรกที่ลงมือสร้างแบรนด์ของตัวเอง ก็คือไปซับโรงงานทำ สุดท้ายโรงงานก็เอาแบบเราไปเสนอกับคนอื่นว่าโอเคสามารถทำได้แบบนี้นะ เอาโน้ตฮาวของเราอะไปขายกับเจ้าอื่น เราก็เลยตัดสินใจว่าโอเคถ้าเป็นอย่างเงี้ยไม่ work แล้ว ก็เลยจะต้องทำโรงงานของตัวเอง โดยที่ไม่มีความรู้อะไรเลย ก็ไปซื้อเครื่องปักมา1เครื่อง ไปรับงานตอนแรกเลย ปีแรก 2-3 เดือนแรกไม่ใช่ปีแรก มีคนเย็บอยู่2คน จ้างมาแพงด้วย เงินเดือนตอนนั้นอุ้ยคนเย็บคนหนึ่งเงินเดือน 30,000 เลย เพราะว่าต้องการเขาไง ต้องการคนมาช่วย แล้วก็ไปรับงานจาก Ten Fight Ten มา ซีซั่นแรกทำกางเกงต่อยให้เขา แล้วใครปักล่ะ กูสินะ <laughs> ก็เลยเป็นเรากับแฟนเรา ปักกันอยู่2คน นั่งปักหาวิธีโอ้ยทำตื่นเช้ามาขับรถไปซื้อ ไหมปักกลับมาปัก เพราะว่าใช้ไหมหมดทุกวัน เพราะมันมั่วไง มันทำมั่วๆซั่วๆ นั่งดูวิดีโอเปิด YouTube อยู่อย่างเงี้ย แล้วก็ทำจนสำเร็จอ่ะ โอ้โห ตอน Ten Fight Ten นี่คือเหมือนแบบวิชาการเรียนรู้ขั้นตอนชีวิตในการปักที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้ว ก็ผ่านพ้นมาได้ เพราะว่า Ten Fight Ten ซีซั่นแรกเขาเปลี่ยนแบบทุกอาทิตย์ใช่ไหม ทุกคู่ เขาก็จะ โอ้โห ดีไซน์ของเขามาเลย ก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะ ที่ได้เรียนรู้ว่าแบบ ถ้ากางเกงมาเป็นแบบนี้เราจะต้องใช้วิธีไหนถึงจะทำได้ตามแบบเขาอะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีช่วงหนึ่ง ถึงแม้จะเหนื่อยมากก็แล้วแต่ ก็ผ่านช่วงนั้นมาได้ ก็พยายามสร้างแบรนด์ของตัวเอง เคยติดต่อพวกร้านขายของมวยไทยส่งออกนอก เขาก็บอกว่าของ you อ่ะ มันแพงเกินไป มันไม่มีใครซื้อหรอก น่าจะพวก collector นู่นนี่นั่น โอเคไม่เป็นไร ทำช่องทางขายของเราเอง เริ่มติดต่อหาตัวแทนต่างประเทศ ก็ตอนนี้ก็มีทั้งอังกฤษ ฝรั่งเศส อเมริกา แล้วก็พยายามตั้งเป้าว่า จบปีนี้อาจจะได้เพิ่มมาอีก2ประเทศ ค่อยๆหาตัวแทนในแต่ละประเทศให้ได้สัก10ประเทศเพื่อที่ว่าเราผลิตของมาจะมีช่องทางจัดจำหน่ายในจุดนี้แต่หลักๆของแบรนด์เราคือเราทำ custom ตามแบบที่ลูกค้าต้องการราคาไม่ถูกแต่มีคุณภาพ นั่นแหละคือจุดยืนของแบรนด์เราเราไม่ได้คิดว่าเราจะขาย mass ที่กางเกงหนึ่งแบบขาย1,000ตัวไม่ได้คิดแบบนั้นไม่ได้วางแผนไว้แบบนั้นแล้วก็ยังทำแบบนั้นไม่ได้ด้วยเพราะไม่มีคนเย็บมีคนอยู่3คนตอนนี้ถ้าเกิดใครเย็บผ้าและสนใจอยากจะติดต่อรับสมัครงานอยู่นะคะรับจำนวนไม่จำกัดเลยค่ะสมัครมาได้เลยเต็มที่ยังมองหาทีมงานเพื่อที่จะขยายแบรนด์ต่อไปยังต้องการทีมผลิตสินค้าไปเลย1ทีมทีมการตลาด1ทีมและหาผู้จัดจำหน่ายเพราะตอนนี้ทำเองแทบจะทุกอย่างไปได้อย่างช้าๆถ้าได้ทีมมาก็น่าจะช่วยเหลืออะไรกันได้ดีมากขึ้นก็ถือว่ามีความสุขนะในการทำงานทุกวันนี้ไม่ต้องทะเลาะกับใคร <laughs> อยากทำอะไรก็ทำอย่างเงี้ยหรอเราก็ทำของเราอ่ะมันปัญหามันก็มีเหมือนเดิมแหละพนักงานคนนี้เป็นอย่างนั้นพนักงานคนนั้นเป็นอย่างนี้แต่อาจจะเป็นเพราะว่าเราอ่ะมีสติมากขึ้นด้วยแหละเพราะว่าไปบวชมา2รอบเดี๋ยวจะเล่ารีวิวการบวชนะแต่ยังทำไม่สำเร็จจริงๆแต่สัญญาว่าสักวันหนึ่งจะเล่าให้ได้ว่าที่ไปบวชมานั้นช่วยเหลืออะไรในชีวิตเราได้บ้างต้องตอบว่าช่วยได้มากจริงๆโอเคกลับมาเรื่องเดิมพนักงานยังมีปัญหาเหมือนเดิมทะเลาะกันคนนี้เข้าคนนี้ออกคนนี้มีปัญหาที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็คือเหมือนเดิมแต่มันไม่ได้มีอารมณ์แบบเดิมแล้วอะมันก็บางทีก็มีหงุดหงิดบ้างแต่มันก็อยู่ได้ด้วยความเมตตาแล้วก็มีสติมากขึ้นมองปัญหาเป็นแค่เหมือนแบบบททดสอบที่ต้องก้าวข้ามผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยก็โอเคในทุกวันนี้ก็โอเคส่วนบริษัทพ่อของพ่อตัวเองเนี่ยที่มีหลายบริษัทมากเขาก็ให้เราดูแลทั้งหมดแหละ <laughs> ไม่ได้อยากทำเลยแต่ก็ต้องทำก็ดูแลทั้งหมดในทุกบริษัทของพ่อด้านแบบหลังบ้านบริหารวางแผนด้านการเงินให้เขาช่วยเหลือเขาในทุกอย่างที่เขาไม่ได้สามารถมีคนลงไปดูให้เขาได้เพราะว่าพ่อกับพี่ชายก็จะเก่งในการหาเงินเก่งอันนี้ยอมรับแต่ดูแลว่าจะทำยังไงเรื่องค่าใช้จ่ายจะดูแลคนยังไงอ้าวรอยรั่วตรงนี้โดนโกงตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูเลยไม่สนใจเลย หาเงินเก่งใช้เงินเก่งก็เลยจะต้องไปดูให้เขาตรงนั้นแต่ในจุดนั้นที่พอเราได้รับความเชื่อใจจากเขามากขึ้นเขาก็เลยเหมือนอะไรเดียเขาก็เหมือน back up เราเต็มที่แล้วก็เลยมีอำนาจในการตัดสินใจในทุกๆอย่างได้เต็มที่ก็โอเคมีแบรนด์ของตัวเองโอเคแล้วก็มีอีกธุรกิจหนึ่งที่เพิ่งเริ่มทำก็คือเป็น Avenue ชื่อว่า Future Factory ก็จะเป็นพื้นที่ที่ให้มีคนมาเช่าเปิดร้าน แล้วเราก็จะมีบาร์เบียร์1บาร์มีโซนตรงกลางไว้สำหรับมีคนมาจัดปาร์ตี้มาจัดงานนี่นั่นนู่นทำอีเวนต์อะไรก็แล้วแต่ถ้าใครสนใจจะมาลงตลาดจัดอีเวนต์ก็คือติดต่อได้หมด อันนั้นก็จะเป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่ทำสนองความต้องการในเชิงอบายมุขเป็นสายมืดนิดหน่อยก็ดีจะได้มีที่ที่สำหรับให้เพื่อนมา hang out นั่งคุยกันนู่นนี่นั่นเป็นที่ที่เรารู้สึกว่าอยากให้คนที่มาอยู่เป็น vibe ที่ดีไม่ใช่แบบ negative vibe อ่ะอันนั้นนะคือสิ่งที่ต้องการและกำลังทำอยู่แล้วถ้ามันทำสำเร็จมันก็จะเป็นที่ที่เราจะได้พักผ่อนหลังจากเครียดเรื่องงานมาได้เจอผู้คนนู่นนี่นั่นก็เปิดแล้วนะคะชื่อว่า Future Factory อยู่ที่พระราม 4 ใครสนใจก็แวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมไปนั่งดื่มเบียร์กรุบกริบกินข้าวกินอาหารมีหมูกระทะมีร้านหลายร้านอ่ะก็ไปชมกันได้ทุกวันนี้บ้างมีอะไรอีกวะทุกวันนี้ทำอะไรอีกวะ
อ๋อแล้วก็ YouTube นี่ไง
อ๋อแล้วก็มี YouTube Betty's Story ที่ ทำไม่แสวงหาผลประโยชน์ เพื่อความสุขเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจำอาจจะมีไปเที่ยว เพิ่มขึ้นเล่าประสบการณ์ของตัวเองเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้มากขึ้นแล้วก็จะทำช่วงใหม่ขึ้นมาเป็นถามปั๊บตอบปุ๊บกับ LGBT ทั้งหลายแบบสั้นๆให้คนทุกคนได้มาออกในช่อง Betty's Story มากขึ้นได้แบบว่าเป็นกระบอกเสียงหรือว่าเป็นการเปิดโลกของ LGBT ให้คนข้างนอกได้เห็นมากขึ้นว่าได้เห็นมุมมองต่างๆมากขึ้นก็ถ้าเกิดว่าช่วยเหลือในตรงนี้ได้ก็อยากจะทำขึ้นมาสุดท้ายแล้วอ่ะความสุขของเบสเองในวัย32เนี่ยคือ 1 ได้ทำตามหน้าที่ในสิ่งที่ควรจะทำนั่นก็คือช่วยเหลือที่บ้าน 2 ได้ทำตามความต้องการในสิ่งที่ตัวเองอยากทำนั่นก็คือมีแบรนด์ของตัวเองแล้วก็ได้ทำตัว Future Factory 3 คือการที่ได้เจอผู้คนมากมายได้เจอคนหลายๆแบบได้เรียนรู้จากคนมากมายว่าคนไม่ได้มีแค่ด้านเดียวแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นเพื่อนกับเราได้และเพื่อนที่เราคบมาตั้งแต่เด็กหรืออะไรก็แล้วแต่ก็จะไม่ได้สามารถเป็นเพื่อนกับเราไปจนวันตายได้ทุกคนเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่ต้องเสียใจถ้าหากว่าเราจะต้องเลิกคบใคร <laughs> อยากให้เลิกคบอย่างมีสติและ4ก็คือได้อยู่กับสัตว์เลี้ยงที่บ้านอยู่กับหมากับแมวอยากทำอะไรก็ทำอยากไปไหนก็ไปได้อยู่กับคนรอบตัวที่เราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้แบบ 100% โดยที่เขาไม่ตัดสินเราถ้าเราทำอะไรผิดเขาก็สามารถเตือนเราได้และถ้าทำถูกเขาก็ support เราได้เต็มที่นั่นแหละวะเพื่อนที่ถือว่าเจ๋งจริงๆพอข้อที่5ได้มีเวลากลับไปใช้กับครอบครัวได้รับฟังพ่อแม่ทะเลาะกันเหมือนผัวเมีย ที่แบบอายุ20กว่าเหมือนผัวเมียทะเลาะแบบแฟนกันทะเลาะกันอ่ะก็ต้องไปนั่งฟังปรับความเข้าใจ อะไรอย่างเงี้ยมันก็คือเป็นช่วงวัยที่แบบก็สนุกดีนะแบบเราไม่เคยรู้ว่าเขางอนกันเรื่องเหมือนแบบแฟนกันนะมึงก็ได้กลับไปนั่งแบบเป็นสะพานตรงกลางนั่งฟังเขาทะเลาะกันเป็นตรงกลางคอยห้ามเขาคอยพาเขาไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ได้กลับไปใช้ชีวิตกับเขาก็ถือว่ามีความสุขดีนั่นน่าจะเป็นช่วงวัย30ที่แรปอัพได้เท่านี้ก็ขอให้ทุกคนได้มีเวลาที่ดีในทุกช่วงอายุได้มีจุดที่จะได้เรียนรู้และปรับตัวอย่ามองว่าปัญหามันคือสิ่งที่เข้ามาทำร้ายเราแต่อยากให้มองว่ามันคือสิ่งที่จะมาทำให้เราโตขึ้นในทุกด้านก็ขอจบ Limited Series Volume 2 ไปเท่านี้แล้วพบกันใหม่ใน Betty's Story EP หน้าสวัสดีค่ะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนมาแชร์ความคิดเห็นต่างๆแชร์ประสบการณ์ใต้คอมเมนต์ในคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งติ๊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 งช่อง Betty's Story กันด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย